โอ้ยต้อมไปไสวะ
คือใส่ยากแต่ว่าเฮ้ย มึงเน้น
มิว
ครับ
มึงเรียนหยังอ่ะ
ซ่อมรถ
ซ่อมรถ
อืม
มึงไปเรียนไฟฟ้ามาซ่อมรถน่ะ
เอาครับต้องมีสองหลักสูตร
สองหลักสูตร
เออ
โอ้ยกูบ่เคยเห็นจักเทื่อแล้วเรียนไฟฟ้าเอาซ่อมรถมึงสิเฮ็ดหยัง
เปลี่ยนท่อ
เปลี่ยนท่อ
ครับ
ได้ท่อสูตรน่ะ
แม่น
มึงซื้อมาเลยนี่
แม่นแปดร้อย
แปดร้อย
ครับ
แม่มึงฮู้อยู่บ่
หึ
บ่ฮู้รักเงินแม่เจ้าบักห่านี่แม่
ไม่ซื้อ
โอ้
เจ้ามาแต่ไสอ่ะ
ฮะ
เจ้ามาแต่ไส
มาจากข้างหลังกูแล้ว
มึงกินเหล้าอีกติ
กินเหล้าแล้วมึงมาจากสกลเนาะเรื่องเรากูต้องมาสกลนะไปเรียนน่ะนะ
เอาเงินใส่มาเลี้ยง
โอ้ บ่ได้ขอเมียสิ
มันก็บ่มีคือกัน
บ่มีคือกัน
ขอกินเหล้ามันคือกันล่ะ ก็คือจังเจ้าขอแม่ยายอันนั่นล่ะ
อ๋อกับเมียกูก็บ่ให้เนาะ
เมียข่อยก็บ่ให้คือกัน
โอ้ยไปสกลนี่สิมีเงินมาฝากมาต้อนกูเหล้าขาวสักขวดสองขวด
เอ้าลูกพี่หนิงไปไส
พี่หนิง
เออ
จักว่าคือเห็น มาจากร้อยเอ็ดได้เลยมื้อนี้ อืมมาจากร้อยเอ็ดแล้ว
คือสิเมาข้างนะ
โอ้ยเราไปร้อยเอ็ดเราไปเอาบุญพระเวทพุ่นเราไปเต้นลำสองลำซิ่งอยู่หน้าเวทีอีกพุ่นน่ะ
เล่าเหล้ามาบ่
จักเขาถามเราอยู่
ต้องถาม
บ่โดนดอกบ่โดนก็มาหากูดอก ห้างดากบ่ได้ดอก กูนี่ห้างดากเราบ่ได้
เอา
เอ้า
นึกว่าเจ้า
เออก็นั่นแหละเนาะ บ่โดนแล้วก็ย่างมาค่ำๆนี่แหละ
โอ้ยต้อมไปไสวะ เอ้ยต้อมไปไสวะ น้ำคืออาบอยู่นะ
แล้วเราบ่ซ่อมรถน่ะ โอ้มึงคือลีลาแท้บักนี่แม่ โอ้แน่กูว่าแล้วเห็นบ่
เอ้าพากันเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
บ่โดนกูว่าแล้วมา
โอ้ยเฮ็ดหยัง
เป็นไดไปร้อยเอ็ดน่ะ มีหยังฝาก
มีแต่เมาข้างครับ
มีแต่เมาข้าง
เออ
เอ้ย
ไม่ของฝาก
เบิ่งมันซ่อมรถอยู่
โอ้ย
มาบีบสิวเขาเนี่ยมา
บีบสิว
เออ
อุ้ยบีบไปใส่วะ
นี่บ่อยู่มัน ไปตายนะบีบสิวมา
บีบสิว
เออ
โอ้
บีบสิวเลยนะ มันไม่มีกระจกไหม
มีกระจก
เออ บีบไปเนี่ยนี่
เอฟ
อืม
โอ้ยโยกโอ้ย
บีบบีบบีบ เฮ้ย บีบไปเร็ว โอ้ย กินปลาทูเข้มมันดิ
หืม
กินปลาทูเข้ม
บ่
อ่าบีบไหมสัน เจ็บเนี่ย
หยังวะ
กินปลาทูเข้มมันดิ
บ่ อิหยัง
จะไปตากปลามาติบ่ได้กินปลาทูเข้มนะ
บ่แล้วเฮ็ดจัง
โอ้ยสองคนนี้เฮ็ดหยังอีกเนี่ย
บีบสิว
บีบสิว
ให้พี่หนิงบีบสิวให้
โอ้ย โอ้มื้อนี้มาครบคณะเลยวะมาฮอดก็แต่งรถนอนรถนั่น
มันบอกว่า มันว่าสิพาลูกพี่หนิงไปหาปลาเนาะ
<laughs> คักหลายวะเอาเป็นอีหยังพ่อใหญ่นี่
จับเราเอ็ดมือเด็กส่งขั้นๆพ่อใหญ่นี่ก็ได้
โอ้
ฮะ
บ่ได้อาบน้ำ
บ่ได้อาบน้ำ
อะไร
เอาหลาย
ขาแต่ ขาแต่เต้น
เต้นหลายขั้นหมด
อุ้ยเงือด
โอ้ยข่อยว่าแล้วบ่แม่นกิน บ่แม่นบ่แม่นกินปลาสลิดปลาสลดนั่นดอก
เว้ย
บ่อาบน้ำ สามมื้อ โอ้ขนาดของเจ้าของดมยัง ว่าเหม็น